สำหรับสาวๆที่รักการออกกำลังกายและรีดเหงื่อนะคะแบบบ้าคลั่งเหมือนครูหนิงนะคะ แนะนำสามตัวนี้เลยค่ะนะคะ โกโก้มอคคาโน่กาแฟ กาแฟโกโก้มอคคาโน่สูตรนี้ค่ะใส่ลงไปในแก้วนะคะน้ำร้อนๆอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ จิบไปออกกำลังกายไป เรียกเหงื่อได้ดีมากๆเผาผลาญแบบทวีคูณบอกได้เลยว่าใครที่นะคะกักตัวอยู่ที่บ้านนะไม่มี item นี้ไม่ได้แล้วนะคะแทนมื้อเช้านะคะแทนมื้อเช้าไปเลยนะเราสามารถที่จะชงดื่มออกกำลังกายและดื่มน้ำในระหว่างออกกำลังกายเพิ่มขึ้นได้ถึงหนึ่งลิตรมื้อเช้าอิ่มท้องกับสารอาหารสามสิบสามชนิดและยังบล็อกดิวเบิร์นนะคะเพลิดเพลินกับการหุ่นสวยและผิวใสแถมยังลำไส้สะอาดด้วยนะคะเพราะว่าคุณจะขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ เบาตัวมากขึ้นที่สำคัญนะคะสารอาหารเหล่านี้แทนการกินอาหารเสริมบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงเล็บบำรุงผมบำรุงอวัยวะภายในขับประจำเดือนแก้ปวดท้องเมนและแก้ปวดหัวไมเกรนนะคะถ้าคุณสนใจนะคะสามตัวนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ไม่มีอะไรนะจะทานนะครูแนะนำตัวนี้เลยค่ะประมาณแปดสิบแคลบวกแปดสิบแคลหนึ่งร้อยหกสิบแคลอรี่ค่ะประมาณไม่เกินสองร้อยแคลอรี่รับรองว่านะคะอิ่มท้องอยู่นานและเผาผลาญและไม่โทรมด้วยนะคะติดต่อแม่มดออนไลน์ทุกคนที่แชร์วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะดูเหงื่อสินี่ของแท้เลยนะ นี่ของแท้เลยนะโอ้โห โอ้ยสะใจ